กระเป๋าใบนี้ กระเป๋าใบนี้นี่มาฟินเเลนด์เทื่อแรก ครั้งแรกที่เดินทางขึ้นเครื่อง กระเป๋า แม่ก็บ่ถิ่มเด้ กระเป๋าแล้วก็แต่พวกเสื้อผ้าอีหยังน่ะบ่ได้เก็บไว้เออเก็บไว้อยู่พวกเสื้อที่ว่าเสื้อผู้ไทยเสื้ออีหยังน่ะเสื้อผ้าหมอห้อม อันนี้อันนี้ จังซี่ อันนี้ก็เก็บไว้ให้เขาเก็บไว้อยู่บ่เทื่อเขามาเขาอยากใส่ถ่ายลงถ่ายรูป มื้อนี้เสื้อบิ๊กบิ๊กตัวน้อย เสื้อผู้ไทย ยายตันไหน้ำแล้วก็มีคนไหมานํ นี่ อันนี้เครื่องดูดฝุ่นดอกค่ะบ่เกี่ยวเครื่องดูดฝุ่นเขาแล้วนี่ก็ได้ แล้วก็มีอะไรอีกที่จะอวดคะ เสื้อนี่เสื้อกับสูทอีหยังอันตัวนี้ตัวใหญ่ กระเป๋ากระเป๋าพวกของใส่อีหยังพวกเครื่องปั้นอีหยังนี่บิ๊กเป็นคนมักซื้อของแน่มื้อนี้ <coughs> นี่เครื่องปั่น เครื่องปั่นน้ำผลไม้ปั่นอีหยังแม่บ่มีเด้อเขาซื้อเองของเขาเด้อเขาหาเงินซื้อเอง นี่ พอเขากลับบ้านมันหอบเมื่อบ่ได้มันเลยเป็นสมบัติของแม่ <laughs> พวกเครื่องปั่นเนี่ย เครื่องปั่นผลไม้เครื่องปั่นหยังของเขาแหละเขาคงเขาครัว อันนี้ของบิ๊กหมดแล้วนี่ อันนี้ของบิ๊ก นี่นะถ้าเขาได้มาเด้อเนี่ยแม่ก็เก็บไว้ให้เด้อบิ๊กเด้อนี่ มีคนเห็นมาให้เนี่ยของบิ๊กเนาะที่ว่ามันเฮ็ดที่เขาปั้นเอง อันนี้ก็งามอยู่ อันนี้ที่แบบว่าเลิศมาก ก็คือสากนะคะสากกับครก นี่ อันนี้ อันนี้รุ่นยังไงเลยนี่ สากกับครกนี่ ใบนี้ซื้อยูลาติซื้อยูลาติบ่เท่าใดว่าห้าสิบกว่ายูโรบ่ ฝากไอ้ ฝากคนรู้จักนี่แหละซื้อเพราะแต่ก่อนน่ะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเนาะ เพิ่นเพิ่นออกให้ที่เหลือน่ะห้าสิบยูโรจำได้แต่ว่าห้าสิบกว่าอยู่ที่เหลือเพิ่นออกให้ กระเป๋ากระเป๋ายังบ่ถิ่มว่าใบแรกที่เขาเดินทางมานี่ ของหยังที่พวกเสื้อผ้าพวกหยังจานเจินเก็บไว้ข้างล่างหมด มีเขาเก็บของกระจุกกระจิก เขาเป็นคนรักษาของ ใส่แล้วก็ตุ๊กตาอันนี้ของบิ๊กนี่ของบิ๊ก ของบิ๊กค่ะ ลำโพงลำโพงอย่างบิ๊กเขามักซื้อของแบบนี้เขาเขาก็บ่เดือดร้อนแม่ดอกเขาก็หาซื้อของเขาเอง แต่ข้างล่างนี่ยามีแต่ยายาบิ๊กแยกไปทิมละส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ยังบ่ได้เบิดอายุก็เก็บไว้นี่ เอาไปทิมร้านขายยาแล้ว สองอาทิตย์ย้อนหลังเพราะว่าประเทศนี้เขาไปทิมลงขยะเฮาก็มีอันเพิ่นว่าหยังมีจิตใต้สำนึกเนาะเพราะว่ามัน มีเคมีมีหยังของเขาแหละมันทำลายสิ่งแวดล้อมเขาตรงให้ไปทิ้งที่มันมีหม่องทิ้ง อันนี้ก็ของเขานะคะของเขาหมดเลยในกล่องเนี่ยเอกสารอะไรยังเก็บไว้ให้แล้วก็ธงไทยธงไทยนั่นบ่แม่นเอามาเสื่อง มีอยู่หม่องห้องอันนั้นมันอันนึงแต่ว่าอันนี้ไว้ในนี่ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อหลายๆ ธงไทยธงชาติไทยใครอยากได้มาเอาเด้อ เยอะแยะเลย มีหยังแหน่มีหยังแหน่มาอ้างนาฬิกาค่ะนาฬิกาฝังเพชรของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บ่เมื่อนำแม่ว่าสิใส่อยู่ทานเมิด โอ้ยถิ่มไว้กะทานเมิดไผสิใส่ได้ใส่โก้ซื้อบ่ เอกสารข้างล่างเนี่ยของบิ๊กหมดเลยเอกสารเนี่ย
เอาไปนั่งเอาลูกไปนั่ง
ที่เกี่ยวกับการเรียนที่ว่าเรียนยังบ่จบแต่ก็มีเอกสารนี่หยังก็ยังอยู่เหมือนสามารถกลับมา กลับมาเรียนต่อได้ผู้ช่วยพยาบาลน่ะยังมีเอกสารครบหมดโรงเรียนเขาก็
มาเด้อ
ติดต่อมาอยู่ว่าเออหลักฐานนี่เก็บไว้เด้อถ้าเกิดเขาเข้ามาได้ก็คือสามารถอยู่นี่ได้ มาเรียนได้ แต่คือว่าล่ะเขาคือสิบ่กลับมาล่ะ มาอยู่หยังอยู่นี่ ตอนอยากอยู่คือบ่ให้อยู่
แก้วขม อืม
อืม
แก้วขม
มึงสิสูมันลูกตอนเป็นเด็กน้อย ตอนเป็นเด็กน้อยโอ้ยอันนี้บ่แม่นได้อนี่ลูกไผ่ข่อย ลูกไผ่ข่อย อันนี้ทิตวุฒิวารุณ นี่ตอนนั้น จักปีเฮือตอนนั้นน้ำท่วมน้ำน้ำท่วมพัทยา อันนี้ ยาจัน แม่ย่านะคะอันนี้ค่อยกับแม่ย่า กับ ผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ใส่สุดโอ้ยใส่สุดโปนี่ กางเกงว่ายน้ำนี่ลำโพงนี่ก็ของบิ๊กเหมือนได้นี่ ลำโพงตัวเนี้ย ลำโพงแล้วก็เนี่ย
เหมือนที่เนี่ย
มีตะกองดอกกับโทรศัพท์นั่น คือบ่ถิ่มไว้บุหอบไปยังเบิดบุ อันนี้ก็ลำโพงของบิ๊กบิ๊กนะเนี่ย สองตัวเลย บ่ฮู้มันใส่งานได้บ่เขาไปแม่ก็บ่ได้หัวซ่าใส่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของสั้นตัว อันนี้เป็นของสั้นตัว
อืมมาเนี่ย
อันนี้ของ
มาเด้อจ้าบอกแฟนคลับมากินจ้า
โซเฟียอันนี้ของ ของเล่นนะคะของเล่นผู้ใหญ่บ้านนะคะเขาเล่นกับน้องใส่สุดใส่นั่นใส่นี่ ของเล่นเด็กหน่อย อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านเด้อนี่ อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านนะคะ คิกขุค่ะคิกขุ อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านด้วยกัน กระเป๋าพวกนี้ ของใส่กระจิกกระจิกนี่ของของบิ๊กหมดแหละ แม่บ่ได้มีแบบนี้ดอก ไม่ได้มีแบบนี้ค่ะ แม่นี่บ่ฮู้จักเก็บอีหยังว่างใส่ว่างใส่ แล้วก็บ่ได้ซื้อพร้อมบ่ได้หัวซ่าซื้อ ยาเขาเต็มอยู่นี่ยาบิ๊ก บ่แม่นเป็นอัน ร้านขายยาเอาไปทิมส่วนหนึ่งแล้ว เอกสารพวกนี้ยังเก็บไว้ให้นะบิ๊ก
กินขอบพี่น้องมาเด้อ
เก็บไว้เบิง
มาเลยจ้ากินของน้อยตาเลยจ้า กินของน้อยตาใหม่เลยจ้า
เอกสารในพัดลมในพัดลมของบิ๊กพวกผ้าห่มพวกอีหยังที่ว่าอยู่บ้านบิ๊กแม่ก็เก็บไว้ให้แต่ของบางอย่างที่มันมันบ่สมควรสิเก็บคือจังเสื้อผ้าอีหยังก็ ทิมเอาไปให้ผู้นั้นผู้นี้ เออว่าแล้วก็ได้กางเกงในเนี่ยค่อยควรที่จะเก็บไว้ไหมเพราะเขาก็โตแล้วนะ อันนี้มันตัวเล็กนะ
มีให้ต้นเดือนกันใช่ไหม
พูดถึงว่าเนี่ย
นอนน้อยๆแล้วก็ นอนจะได้แบบรีบรีบ วัยของเขาเนาะ
พูดถึงว่าเนี่ย อันนี้เป้เป้ที่ถือมาครั้งแรกในฟินแลนด์ค่ะมาฟินแลนด์ในครั้งแรกเลย อันนี้อันนี้มาซื้อเอาอยู่นี่ตอน มาอยู่ฟินแลนด์แล้ว
มันนี่คือเด็กมันนี่ไม่ออกแล้ว ฝันอยู่
แล้วก็อีกอันนี้นี่คือมีคนทำมาให้อันนี้เขาทำจาก
ผมซื้อได้ป่ะ
ทำเขาเองเลย
ตัว
จำไม่ได้บิ๊กบอยฟังอยู่มีคน
ชอบ
หูจักเฮ็ดมาให้ อันนี้ยางใหญ่เลยนี่ ยางใหญ่เลยนี่ครบสากกางเกงในนี่รู้สึกว่าแม่คิดว่าเพราะว่าหยังแม่อยากได้เนื้อที่อันนี้มองตู้นี่ โอ้ยขอโทษเด้อ มันไม่ได้น่าเกลียดดอกเพราะซักมาแล้ว รุ่นของซัมบิ๊กแม่เอ้ยซัมสั้นตูนี่แม่ <laughs> คือสิทิมหลายเทื่อแล้วบาเทื่อลูกอยากมา เรื่องของเรื่องน่ะ เพื่อลูกอยากมาเพื่อลูกได้มาแม่แต่แม่ก็ซักไว้แล้วพับไว้ ไก่
กินไหมครับ
มาย่ำใดก็มาย่ำนั่นล่ะทั่วโลกก็เนาะโควิด
หนูปีหนึ่งหนูให้หนูให้กินกล้วย ปี ครับเรื่อง
โอ้ยเนาะ
แล้วหัว
อีหลาน้อยใคร อีหลาน้อยซันตุเอ้ยอีหลาน้อย
นี่เหมือนมา
อ่านาริตะโอ้ยเว้าลงหน้าลงหลังแล้วยาก็ได้ ใกล้แล้ว
สู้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 ลิ้นขาวแล้วเช็ดลิ้นแล้ว ต้องเช็ดลิ้นแล้ว คุณไหนละคุณละอืมที่ละละ ส่งดงแบบคนได้จะหน่อยเนี่ยโดดดึบนะ
ไปบ่ทันได้
ไปอยู่เด้อ
ค่ำมาก็นอนอยู่ห้องนี้แล้วเพราะว่า พ่อใหญ่ก็นอนอีกห้องหนึ่งค่อยก็นอนอีกห้องหนึ่ง
เอาเอาสายขึ้นด้วยสายสายขึ้นไปข้างหน้าใหม่สายไปข้างหลัง
นอนคนละห้อง
เอาใหม่
เพราะค่อยเปิดเพลงเสียงดัง ตื่นคนละเวลา
เอาใหม่อีกรอบนึง
มันก็จะ
อ่าเอาความใหม่ความใหม่ หนู
บ่ได้มีปัญหาแยกห้องห้องนอน แยกห้องนอนบ่ได้ทะเลาะกันเด้ ไม่ได้ทะเลาะกันนะยังรักกันดีอยู่นะวันนี้ แต่ว่าอนาคตไม่ไผฮู้ดอกนะ เอ้ามันก็ออกบ่ได้นี่
อีกแล้ว สั่นปกติเลย
เบิ่งหลานไป ลูกสามคนบ่ได้อยู่นำจักคนไปทางไผทางมันชีวิต มื้อนี้ก็ไปเอกสารเลิกงานเออเลิกงานบ่แม่นเลิกดอกออกก่อนเวลาไปเอกไปเรื่องเอกสารเรื่องลูกธุระเรื่องลูก วุ่นวายชายถุง แล้วก็ยุ่งสิแล้วนี่ เลิกงานมาถ้าลูกบ่ได้ลูกบ่ได้มาก็พากัน อยู่สองตายายเมาะๆแมะๆ จ่มไปเนาะข้อยก็ได้เว้าอยู่ผู้เดียวปานผีบ้า อ้าวอยู่ไหนอะ อยู่ไหน ไหนเนี่ย มีซ่อนสากกับครก สากกับครก เฮ็ดงานจันทร์ฮอดศุกร์ แต่อาทิตย์นี้ไปรับซันตูกับโซเฟีย ไปรับซันตูกับโซเฟีย ต่างจังหวัด ข้อยก็วนเบิ่งไปเบิ่งมาแพรวพราวแสงทองกับลูกน้องวนไปวนมา ก่อนนอนดอกหวาเวลางานก็เบิ่งบ่ได้ บิ๊กนั่นบ่แตะก่อนบ่ นอนอยู่เนี่ย ครั้งเทื่อได้นอนนอนเอียงหูฟังเนาะมันเว้าอิหยังกับไผที่ไหนได้มันนอนจม บักผู้ใหญ่บ้านน่ะนอนจม บ่มีหยัง นอนจมค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว
เร็ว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 
เจ็บ ก็ดัก บ่เป็นบ่คันมันสี สีเร่ง
เธอเธอเบิ้งเธอเบิ้งเธอเบิ้ง เอาหนางามแล้ว